เหมือนแต่ว่ามึงนับคะแนนยังไงวะ นับไม่เป็นว่ะเราก็ไม่ทำแล้วนะแล้วเราก็ในฐานะที่เราเป็นบกเนี่ยเวลาเราจะโยกคนอะนะเราจะโยกคนไปเนี่ยเราก็จะไม่โยกคนแบบสุ่มสี่สุ่มห้านะน้า
อืม
โยกข่าวกีฬาไปทำข่าวการเงินนี่กูว่ามึงกลับมาก็คง <chuckles> มึงคงได้ มึงคงได้ อะไรติดมาบ้างมันคงไม่ได้อะไรเลยอะน้านึกออกไหมทีนี้ เราสงสัยมากอะว่าเฮ้ยทำไมแบบ อย่างครั้งที่แล้วเนี่ยเราอะรู้ว่าทักษิณเนี่ยส่งแพทองธารมาเนี่ยเขาก็คิดว่าเดี๋ยวเขาคุมได้เขาก็ส่งเลียบเลิฟไม่ใช่เลียบพูดผิดมิ้งมึงมาประกบ แต่ผมมองว่าเฮ้ยทำไมเขากล้าวะ นะแล้วก็ประกอบกับลูกสาวเขาก็กล้าด้วยแหละนะ แล้วก็มันก็เลยเละไงแล้วก็ทีนี้มาดูลูกฐากรตัณฑสิทธิ์มาดูลูกของ หลานของไอ้สุริยะจึงรุ่งเรืองกิจอะไรประมาณเนี้ย มันก็เลยมหัศจรรย์ว่าคุณเข้ามาได้ยังไงคุณมั่นใจเหรอวะ เออทำไมคุณมั่นใจขนาดนั้นคุณคิดว่าคุณทำอะไรได้หรือคิดว่าไม่เป็นไรไอ้งานการเมืองนี่มันแบบเอาตีนเขี่ยๆไปเดี๋ยวก็ได้นะครับ มันประหลาดไง ทีนี้เมื่อกี้ผมจะพูดอะไรกับน้าอีกอันคือวันเนี้ยมันคิด แล้ววันเนี้ยแบบเหมือนกับเป็นวันที่นอนไม่พอว่ะเมื่อคืนก็อะไรก็ไม่รู้แบบไอ้เดี๋ยวโทรศัพท์เข้าเดี๋ยวโทรศัพท์ออก แล้วกลางคืนแมวผมนี่ก็สุดขีดแล้วนะ มันเป็นแมวที่แบบมัน hyper มากเลยว่ะน้า หัวค่ำมันนอนเว้ยไอ้แมวที่ผมเก็บมา หัวค่ำมันนอน พอสักประมาณผมจะนอนเมื่อคืนผมนอนประมาณเกือบๆเที่ยงคืนอะนอนดึกกว่าเดิมนิดหน่อยอะ มันก็เล่น มันหมามันนอนอยู่เว้ยอีแมวเนี่ยก็ไปนั่งแหย่หมาแหย่หมาอีหมาก็ฮือๆแต่มันก็ไม่กัดนะแล้วเสร็จแล้วพอสักพักหนึ่งมันก็เล่นกับหมาไม่ได้มันก็เริ่มปีนกองหนังสือผมเว้ยปีนกองหนังสือปีนตรงนู้นตรงนี้แม่งก็ทำไอ้เอกสารบางอย่างที่มันอยู่บนกองหนังสืออะที่มันเบาๆอะมันก็เอามือไปตีนไปเขี่ยให้มันหล่นมา <chuckles> คิดดูสิก็ เออต้องมาลุกขึ้นมาดูมันอะไรประมาณนี้ตอนนี้ผมเลยต้องเก็บของที่มันหล่นแล้วแตกอะเก็บออกจากชั้นทั้งหมดเลยอะเพราะไม่งั้นเดี๋ยวอีคุณแมวคงเล่นกันสนุกอะนะครับก็ไม่มีอะไรคือแค่บอกว่าเมื่อคืน เมื่อคืนเนี่ยผมก็ตามข่าวไทยอยู่แต่ว่าเริ่มเบื่อว่าน้าเริ่มเบื่อผมก็เลยเปลี่ยนไปดูข่าวโอ้โฮต้องบอกน้าตอนนี้ข่าวที่น่ากลัวอีกข่าวนะ ในเนปาลน่ากลัวชิบหายว่ะน้า
อืม
คืออาทิตย์ที่แล้วเนี่ยเราคุยกันถึงเรื่องการประท้วงใน อินโดนีเซียใช่ไหมผมว่านั่นก็น่ากลัวแล้วนะแต่เนปาลน่ากลัวกว่าว่ะน้า
อืม
แม่งเผาแหลกเลยว่ะ แล้วคนที่ประท้วงในเนปาลเนี่ยเป็นเด็กเด็กเด็กทั้งนั้นเลยคำว่าเด็กคือ Gen Z อะ Gen Z คือ Gen Z อะ คือมันไม่พอใจมากที่รัฐบาลเนี่ยไปบล็อกไอ้ Social Media บางอันเนี่ย มันไม่พอใจมากและแม่งยังไงมันจงใจเผาบ้านอดีตนายกรัฐมนตรีแล้วมันรู้ว่าเมียอีอดีตนายกรัฐมนตรีคนนั้นน่ะอยู่ในบ้านแม่งจงใจเผา คือเผาเลยอะแล้วแม่งเผาสภาสะเพออะไรเละเทะไปหมดเลยนะ แล้วผลปรากฏ ไอ้เมียของ อดีตนายกรัฐมนตรีเนี่ยจำชื่อไม่ได้ขี้เกียจจำแล้วช่างมันเถอะอะไรไม่รู้อะ มีคนเข้าไปช่วยแต่สุดท้ายโดนไฟคลอกแบบเยอะอะ ไฟคลอกจนแบบ จนเยอะอะแล้วก็ตายตอนนำส่งโรงพยาบาลอะไรประมาณเนี้ย แล้วก็โอ้โฮแบบบ้านประธานาธิบดีแล้วที่สำคัญคือผมดูจากภาพอะ CNN แม่งก็ขึ้นภาพโหดมากเลยนะคือแม่งไล่ไปเดินไล่กระทืบไอ้พวก รัฐมนตรีอะรัฐมนตรีแก่ๆแม่งโดนไอ้พวกนี้ไล่กระทืบซึ่งมันก็นึกในใจมันก็ดู ถ้าไม่คิดอะไรเยอะก็สะใจดีเหมือนกันนะน้าคือแบบเอออยากให้มาอยากให้พวกรัฐมนตรีไทยเห็นน่ะอะไรประมาณเนี้ยอยากจะให้เห็นแต่ว่าเออมันก็ดูแรงว่ะนะดูแรงมากไปคือแต่แม่งเผาแหลกเลยว่ะแล้วก็วันนี้เหตุการณ์ยังไม่ดีขึ้นนะตอนนี้ที่ผมดูเนี่ยตอนนี้ผมกำลังดู CNN อยู่เนี่ยก็ ยังไม่ดีขึ้นคือตอนแรกผมว่าที่อินโดก็น่ากลัวแล้วนะที่เราเคยคุยกันเมื่ออาทิตย์ที่แล้วอะแต่ผลปรากฏ เฮ้ยที่กาฐมาณฑุแรงกว่าเนี่ยมันก็มีข่าวยังออกมาอยู่อะแล้วก็ ตัวรัฐมนตรีเนี่ยก็แบบหนีกันกระเจิงเลยอะหนีกันชิบหายเลยอะนะครับ เนี่ยล่าสุดก็ยังล่าสุดออกมาแบบนี้นะครับ Nepal lift social media ban โอเคคือรัฐบาลเนี่ยประกาศแล้วว่าไอ้ social media บางอันที่เขาแบบแบนอะเขาเลิกแบนแล้วนะเขาบอกเขาเลิกแบนแล้ว ซึ่งแต่ว่าคนก็ยังไม่หายโกรธอะ ก็ ไม่รู้ว่ะ แต่ว่าภาพแบบไอ้ชนิดเผาบ้านแล้วรู้ว่าคนอยู่ในบ้านแล้วเผาเนี่ยนี่น่ากลัวว่ะน่ากลัวจริงๆมันเป็นความโกรธอย่างมากของคนที่ไม่พอใจแล้วในนี้เขาใช้ชื่อเลยว่าเป็น Gen Z นะครับเป็น Gen Z Protest นะครับเป็น Gen Z Protest เป็นการประท้วงของคน Gen Z อะแต่ทั้งหมดเนี่ยมันจะคล้ายๆกับอินโดนีเซียตรงที่ว่าไม่พอใจนักการเมือง อย่างอินโดนีเซียเนี่ยไม่พอใจนัก